สวัสดีครับ ผมมนตรีอีซูซุนะครับ แต่วันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำตัวมาในฐานะป๊าป๊าของน้องโซนะครับ วันนี้พระเอกของเรามาด้วยลูกชายของผมเองนั่นเองนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสมากๆสำหรับ เด็กอายุไม่ถึง 6 ขวบครับ ในการนั่งรถต้องติดตั้งคาร์ซีทด้วย ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าของน้องโซจะมาทำการสาธิตวิธีการติดตั้งคาร์ซีทในรถกระบะของเราให้นั่นเอง มาเลยครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu 4 ประตูนะครับ ในรุ่น Cab 4 1.9 LDA ของเราครับ เดี๋ยวยังไงผมมาอธิบายในการติดตั้งให้ก่อนอื่นมาดูกันที่ตอนหน้าของรถกันเลยครับ สำหรับตอนหน้าของรถนะครับ สามารถติดตั้งได้ไหม มีแม่ๆบางท่านหรือมีลูกค้าบางท่านนะครับนำคาร์ซีทติดตั้งฝั่งข้างคนขับ ซึ่งถามว่าติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้ครับ แต่ถ้ารถคันนั้นนะครับมีแอร์แบ็กอยู่ด้านหน้า หรือมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรติดตั้งเลยครับ เนื่องจากถ้าแอร์แบ็กมีการระเบิดขึ้นมา หรือการทำงานขึ้นมานะครับ จะเป็นอันตรายต่อเด็กมากกว่า อย่างมากครับ ฉะนั้นในการติดตั้งครับ แนะนำครับ เราควรติดตั้งที่ตอนที่2ครับ หรือตอนหลังของเราครับ ในรถอีซูซุรุ่นปัจจุบันทุกคันครับ จะมี รูปสัญลักษณ์การติดตั้ง รูปสัญลักษณ์การติดตั้งคาร์ซีทอยู่ที่เบาะให้ ในทุกรุ่นที่มีการติดตั้งให้เลยครับ แล้วมันติดตั้งยังไงล่ะนะวันนี้นะครับ ผมได้นำคาร์ซีทของน้องโซมาติดตั้งให้ดูกันเลยครับ นี่ครับเจ้านี่ สำหรับคาร์ซีทแต่ละยี่ห้อมีการติดตั้งที่แตกต่างกันนะครับ ยังไง แม่ๆหรือคุณพ่อนะครับ ลองศึกษาดูจากคู่มือของการติดตั้งคาร์ซีทดูได้นะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอาเจ้าคาร์ซีทเนี่ยของน้องโซที่น้องโซนั่งประจำนะครับป๊าป๊าจะเอามาติดตั้งให้ชมกันในรถกระบะของเราครับ ในรถคันนี้ครับ เราสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ง่ายๆเลยครับถ้าคาร์ซีทอันนั้นมี ISOFIX นะครับนี่ครับ เสียบเข้าไปง่ายๆนะครับ ตรงตำแหน่งที่มีบอกเลยนะครับ มันจะมีเขาเรียกเหมือนด้ามเหล็กครับ ให้เสียบกับเข้ากับ ISOFIX ไปได้เลยดัง นี่มันจะดังติ๊กนะครับ และเราสามารถปรับแต่งสายได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเสียบอีกฝั่งหนึ่งให้ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับเขาก็จะมีตำแหน่งของ การติดตั้งคาร์ซีทบอกอยู่แล้วครับ เสียบเข้าไปง่ายๆเลยครับ ดังติ๊กเช่นเดียวกันครับ ดังติ๊กแล้วครับ คราวนี้เรามาทดสอบกันแน่นหนาไหมโอเคแน่นหนา ถ้ายังไม่กระชับครับ เราสามารถนี้ได้ครับ ปรับแต่งสาย โดยการดึง เข้ามาครับ นี่ครับ แน่นหนาเรียบร้อยครับ ถ้าในคาร์ซีทของท่านใดที่ไม่มี ISOFIX ใช่ไหมครับและไม่มีตำแหน่งในการติดตั้ง ISOFIX ในรถคันนั้นๆนี่ครับเราสามารถใช้สายคาด belt ในการติดตั้งคาร์ซีทได้สำหรับ เจ้าตัวนี้ครับ ง่ายๆเลยครับมันจะมีตำแหน่งสอดครับที่อยู่ด้านหลังเราสามารถสอดทะลุเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เลย สอดทะลุเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเสียบ นี่นะครับเราสอดเข้ามาทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาเสียบล็อกกับตัวคาด belt ได้เลยโดยตรงครับ ติ๊ก เรียบร้อยครับแล้วเราก็ปรับ belt เนี่ยให้มีการยึดสายที่ตึง นะครับ เวลาเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ belt เองก็จะกระชากกลับ สำหรับในรถอีซูซุของเรานะครับ นี่ครับสำหรับรถที่ไม่มี ISOFIX นะครับเราก็สามารถใช้สายคาด belt ในการติดตั้งได้เช่นเดียวกันคราวนี้ในเด็กเล็กล่ะ ควรจะทำอย่างไร เราก็หันหน้าเข้าเบาะอย่างที่ผมได้มีการเกริ่นไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับการติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนหรือเด็กเล็กนะครับการหันหน้าเข้าหา เบาะเนาะ คราวนี้มันจะมีคำถามอยู่หลายคำถามเลยว่าแล้วรถกระบะเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือเยอะไหม นะครับแล้วจะชนตัวเด็กแล้วคนขับล่ะหรือผู้โดยสารด้านข้างล่ะจะมีพื้นที่เหลือเยอะพอไหมตอนนี้นะครับผมได้ปรับเบาะเอนนอนสุดแล้วนะครับมันจะทำให้กินพื้นที่มากที่สุดนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับสำหรับรุ่นที่มี ISOFIX ครับเราก็เสียบเข้ากับ ISOFIX ได้โดยตรงเลย ดังติ๊กแล้วนะครับ เราก็มาเสียบอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับในตำแหน่งของ การติดตั้งคาร์ซีทครับ ดังติ๊กแล้วครับแล้วเราก็ดึงตัว belt เนี่ยครับ ตัว ISOFIX ครับให้แน่นหนานี่ครับ แล้วลองดูนะครับนี่คือระยะที่ห่างจากเบาะ ผู้โดยสารคนขับครับแต่ผมได้ทำการปรับเบาะไว้แล้ว ให้มีการชิดระยะเลยครับเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า ถ้าผมปรับเบาะกลับเข้ามาเพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นขับขี่สะดวกสบายเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือขนาดไหนครับ เป็นยังไงบ้างครับนี่ครับผมได้ทำการปรับเบาะสำหรับ ผู้โดยสารที่ เป็นผู้ขับขี่และมีคาร์ซีทอยู่ด้านหลังสำหรับผมนะผมสูง 175 เซนติเมตรผมเป็นคนที่มีขาที่ยาวและมีช่วงที่ยาวมากครับดูครับผมขับขี่ได้สบายโอ้มีพื้นที่เหลือจนต้องปรับเบาะเข้าไปครับเพิ่มในการขับขี่สำหรับรถรุ่นนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วเราลองดูครับลองดูที่ตัวคาร์ซีทกับเบาะผู้โดยสาร คนขับครับ มีระยะเหลือประมาณ2เซนด้วยซ้ำไปครับผมจึงจะบอกว่าการติดตั้งในรถกระบะนั้น มีความสะดวกสบายมากมีเพราะมันมีห้องโดยสารที่กว้าง มากขึ้นด้วยครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับและถ้าท่านใดมีบุตร2คนล่ะจะติดตั้งไงนี่ครับ มีตำแหน่งในการติดตั้งคาร์ซีทถึง2ตัวให้อยู่แล้ว สบายๆเลยครับ ตอนนี้นะครับผมพาพระเอกของผมมาแล้วนะครับป๊าป๊าได้พาน้องโซมาทดสอบการนั่งในคาร์ซีทที่เราติดตั้งแบบหันหน้าเข้าให้ดูนะครับว่า มีพื้นที่เหลือขนาดไหนนะครับน้องจะนั่งสบายหรือเปล่า นี่ครับ ซึ่ง มัมมัม
ป๊าป๊าติดตั้งคาร์ซีทให้น้องโซก่อนนะครับ ได้ค่ะครับลูก
นี่ครับมีพื้นที่เหลือมากมากให้กับลูกเราได้นั่งอย่างสบายครับดูขาน้องโซนะครับยังไม่ติดเบาะเลย นอนนั่งเล่นอย่างสบายครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับถ้าเราจะหันหน้าออก เพราะว่าจะมีพื้นที่ช่องขาให้น้องโซเหลืออย่างมากครับ ให้เด็กลูกๆเราไม่ว่าจะอายุประมาณ3ขวบ4ขวบก็ติดตั้งนั่งได้อย่างสบายแน่นอนมีพื้นที่เหลือชันขาให้กับน้องแน่นอนครับ จะบอกว่าท่านใดเนี่ยที่มีรถกระบะแคบแล้วจะติดตั้งคาร์ซีทยังไงล่ะ นั่นแหละครับคือคำตอบที่ป๊าป๊าของน้องโซนะครับจะแนะนำให้กับแม่ๆทุกท่านทราบครับมาดูในครั้งนี้ได้ดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกระบะแคบของ Isuzu ครับ สำหรับรถกระบะแคบนะครับที่แม่ๆทุกท่านนะครับได้ซื้อไปแล้วมีครอบครองแล้ว ในกระบะแคบรุ่นนั้นไม่มีแอร์แบ็กด้านข้าง ฝั่งข้างคนขับเราสามารถติดตั้งคาร์ซีทกับเบาะด้านหน้าได้โดยการใช้สายคาด belt และถ้า ในบางรุ่นที่มีแอร์แบ็กด้านหน้า เราสามารถติดตั้งคาร์ซีทกับตัวแคบตอนหลังได้ นะ แล้วเราจะติดตั้งยังไงล่ะในเมื่อมันไม่มี belt ซึ่งบางรุ่นครับบางรุ่นมี belt บางรุ่นไม่มีสายคาด belt เดี๋ยวนี้ครับมีสายคาด belt ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แล้ว นะครับเราสามารถติดตั้งสายคาด belt เพิ่มเติมได้ที่แคปตอนหลังไม่ว่ารถรุ่นไหนก็ตามแต่ที่ยังไม่มีนะครับติดตั้งมาแล้วก็ทำการ ติดตั้งคาร์ซีทกับสายคาด belt แทนได้แล้วสำหรับกระบะแคปของเรา สำหรับคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณพ่อป๊าป๊าหมาม้าท่านใดนะ ที่มีครอบครัวที่ใหญ่มีลูก 2-3 คนนะ แล้วอยากมีรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ป๊าป๊าเฟิร์นนะครับป๊าป๊าของน้องโซนะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ ในแบรนด์อีซูซุมีรถที่ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ รองรับ ครอบครัวใหญ่อยู่ ป๊าป๊าขอแนะนำเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้หลายตำแหน่งและมีที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่ง ขับขี่ปลอดภัยและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆ ท่านใดนะครับที่สนใจจริงๆในแฟนเพจของป๊าป๊าน้องโซเองนะครับ หรือในแฟนเพจบันทึกรักจากแม่ ถ้าบอกมาจากทาง2แฟนเพจนี้นะครับป๊าป๊าโซมีสิทธิพิเศษนะครับ ของขวัญพิเศษให้สำหรับทุกคนแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเจ้า Isuzu Mu X นะครับ หรือกระบะ 4 ประตูกระบะแคปเองก็ตามแต่บอกมาจากแฟนเพจทั้ง2แฟนเพจนี้นะครับป๊าป๊ามีสิทธิพิเศษของขวัญพิเศษให้กับสำหรับทุกคนแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับป๊าป๊าน้องโซขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงติดตามคลิปหน้าของพวกเราได้ครับ และคลิปหน้าของป๊าป๊าที่จะมีการรีวิวรถอื่นๆอีกนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรหาป๊าป๊าได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือติดต่อทัก inbox เข้ามาก็ได้ วันนี้นะครับ ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ